นายกรัฐมนตรีมอบหมายพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกนั่งหัวโต๊ะสรุปการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้แก่พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาขณะที่ตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกขับเคี่ยวกันระหว่างพลเอกปรีชาจันทร์โอชาน้องชายท่านนายกและพลเอกธีรชัยนาควานิชขณะที่อดีตผบ.ตร.ชี้นะครับแต่งตั้งคนของตนเองโดยไม่เหมาะสมจะก่อให้เกิดปัญหาใหญ่ตามมา
ภายหลังจากงานอวยพรวันเกิด 70 ปีของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกับรองหัวหน้าคสช.ณ มูลนิธิป่ารอยต่อ 5 จังหวัดภายในกรมทหารราบที่ 1 รอ.เมื่อวันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมาปรากฏว่างานนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.พร้อมด้วยผู้นำ 3 เหล่าทัพทั้งผบ.ทบ.ผบ.ทร.และผบ.ทอ.รวมถึงผบ.ตร.กับแคนดิเดตว่าที่ผบ.ตร.คนใหม่ทั้ง 5 คนต่างมาร่วมแสดงความยินดีเสริมบารมีเจ้าของวันเกิดกันอย่างคับคั่ง
ผมหวังอย่างยิ่งว่าในวันนี้ ซึ่งพรุ่งนี้จะครบ 70 ปีของผมแล้วก็จะทำให้ พวกเรานั้นต้องร่วมมือร่วมใจกันทำให้กับประเทศชาตินะครับเพราะผมดูแล้วทุกคนนั้นตั้งอกตั้งใจที่จะทำให้กับส่วนรวมทั้งสิ้นครับขอให้ทุกคนนั้นได้ช่วยกันครับทำเพื่อประเทศทำเพื่อสถาบันอันเป็นที่รักยิ่งของ พวกเราทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้กับประชาชนคนไทยทุกคนและในวันนี้ผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้กรุณามาอวยพรวันเกิดผมครบรอบ 70 ปีในวันนี้
หลังจากนั้นไม่นานคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติหรือกตช.ที่มีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพี่ใหญ่แห่งบูรพาพยัคฆ์นั่งหัวโต๊ะเป็นประธานกตช.แทนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อวันศุกร์ที่ 14 สิงหาคมที่ประชุมมีมติเอกฉันท์ตั้งพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอาวุโสลำดับสุดท้ายขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่ 11 ต่อจากพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงที่จะเกษียณอายุราชการในเดือนกันยายนนี้ ในฐานะผู้เสนอชื่อผบ.ตร.คนใหม่ที่ถือว่าอาวุโสน้อยที่สุดพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงได้แถลงว่าเป็นไปตามที่ตนเองได้เสนอที่ประชุมเพราะพลตำรวจเอกจักรทิพย์เป็นผู้มีความรู้ความสามารถกับสถานการณ์ปัจจุบันและที่สำคัญคือสามารถสนองนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติและทำงานสนองนโยบายรัฐบาลได้อย่างดีตนเองเชื่อว่าพลตำรวจเอกจักรทิพย์เหมาะสมที่สุดในขณะนี้
ที่ประชุมกตช.นะครับมีมติเป็นเอกฉันท์นะครับแต่งตั้ง ให้พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดานะครับรองผบ.ตร.ดำรงตำแหน่ง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ตั้งแต่วันที่1ตุลาคมนะครับ มติที่ประชุมก็เห็นพ้องต้องกันนะครับไม่มีใคร แสดงความคิดเห็นใดๆก็เป็นไปตามที่ผมได้เสนอต่อที่ประชุมท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ มีความเหมาะสม กับสถานการณ์ในปัจจุบันแล้วก็ที่สำคัญคือท่านสามารถทำงานสนองนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็สนองนโยบาย รัฐบาลได้เป็นอย่างดีผมเชื่อว่าท่าน จักรทิพย์นะครับเป็นผู้ที่มีความเหมาะสม ที่สุด ในขณะนี้ครับแต่ไม่ได้หมายความว่าท่านรองผบ.ท่านอื่นท่านไม่มีความสามารถนะครับทุกคนเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์มีคุณสมบัติครบถ้วนแต่ตำแหน่งมีเพียงหนึ่งเดียวนะครับก็จำเป็นจะต้องเสนอท่านที่คิดว่าหรือผมเห็นว่าเหมาะสมที่สุดและคณะกรรมการกตช.เห็นว่าเป็นผู้ที่มีความเหมาะสมที่สุดครับ
การแต่งตั้งผบ.ตร.คนใหม่ที่ยึดสถานการณ์มากกว่าอาวุโสทำให้อำนาจของผบ.ตร.คนใหม่นี้ยาวนานถึง 5 ปีขณะที่รองผบ.ตร.ที่เหลืออยู่ 4 นายประกอบด้วยพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์ที่มีประสบการณ์ทำงานมากที่สุดและจะเกษียณปี 2559 ขณะที่พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญจะเกษียณปี 2559 พลตำรวจเอกวุฒิลิปตพัลลภเกษียณปี 2561 และพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานเกษียณปี 2562 หรือผู้ช่วยผบ.ตร.อาวุโสที่จะขยับมาเป็นรองผบ.ตร.ใหม่ทั้งหมดต้องทำงานไปถึงปี 2562 ภายใต้ผบ.ตร.ที่อาวุโสอ่อนกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในสำนักงานตำรวจแห่งชาติวันนี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียาเวทอดีตผบ.ตร.ได้ให้ความเห็นไว้ว่าในทุกหน่วยงานข้าราชการทหารตำรวจต้องทำงานหนักกว่าจะโตขึ้นมาได้ต้องใช้เวลาถึง 30-40 ปีดังนั้นการตั้งผบ.ตร.คนใหม่โดยไม่คำนึงถึงหลักอาวุโสจึงไม่เหมาะสมที่จะเอาผู้ใต้บังคับบัญชามาปกครองผู้บังคับบัญชาหรือเอาผู้ที่มีอาวุโสต่ำกว่ามาปกครองผู้มีอาวุโสสูงกว่าเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นเมื่อครั้งพลตำรวจเอกสมยศที่มีอาวุโสต่ำกว่าพลตำรวจเอกเอกขึ้นมาเป็นผบ.ตร.
แต่ว่าที่ถูกที่ต้องที่ควรที่เหมาะสมอะ หลักมันควรจะเป็นยังไง มันเหมาะไหมที่จะเอาผู้ใต้บัญชามาปกครองผู้บังคับบัญชา เหมาะไหมที่จะเอาคนที่มีอาวุโสต่ำกว่าขึ้นมาปกครองคนที่เขามีอาวุโสสูงกว่า
ครับ
คราวที่แล้วผมก็พูดเวทีแล้วนะตอนตั้งสมยศกับเอกอะ
ครับ
ผมก็ให้ความเห็นชัดเจน คุณจะไปเอาสมยศ นะที่อาวุโสต่ำกว่าเอกอะขึ้นมาเป็นผบ.ได้ไง นะเพราะตำรวจไม่เหมือนทหารนะคุณอย่าเอาความคิดของทหารมาใส่ ตำรวจเนี่ยคุณไปดูได้ตั้งแต่สมัยก่อนแสวง อาวุโส ท่านเผากับอาวุโส ท่านประทินกับอาวุโส สวัสดิ์กับอาวุโส พจน์กับอาวุโส พี่ประชากับอาวุโสคุณพรศักดิ์อาวุโสสารอาวุโสมาถึงผมอาวุโสหมดอะแม้แต่คุณพัชรวาท อาวุโสหมดอะมาหลังๆนี่ชักเพียน จริงๆแล้วตำรวจต้องยึดอาวุโส
ครับ
นะ บอกตรงยึดอาวุโสเนี่ยจะเป็นเอกเป็นใครก็ตาม
ครับ
ก็ต้องอาวุโส นะ มันถึงจะปกครองบัญชาแล้วมีรุ่นมีพี่มีน้องมีอะไรได้ ต่างๆเหล่านี้นะ
ครับ
อย่าไปคำนึงถึงเอกเอ๊ะ คุณไม่ได้มาจากนักเรียนในร้อยเนี่ย
ครับ
คุณถ้าคุณคิดแค่นี้นะ
ครับ
คุณบริหารงานไปไม่รอดหรอก คุณจะแบ่งพรรคพวกรุ่นเหล่าสีสถาบัน คุณจะไปปกครองประเทศได้ไง แล้วงานตำรวจแห่งชาติเหมือนกันผมเนี่ยตั้งแต่เด็กแล้ว ผมปกครองเป็นผู้ชายปกครองคนมาเนี่ยผมไม่เคยเลือกเลยใครจบสถาบันไหนใครดีผมยกย่องสนับสนุนส่งเสริมนะตามพระบรมราโชวาทในหลวง ก็แค่นี้เองของมันง่ายอย่าจะไปทำให้มันยาก เพราะฉะนั้นในหลักของตำรวจเนี่ยแล้วมันเป็นหน่วย เดียวด้วยเนี่ย คือถ้าจะเอาคนอาวุโสต่ำขึ้นก็ไม่รู้จะเอาคนที่มีอาวุโสสูงไปไหน
ครับ
ถูกไหมก็กลายเป็นเอาผู้ใต้บัญชา มาปกครองผู้บัญชาไม่เหมือนทหารเขา มีบกเรืออากาศมีบก.สูงสุดมี
ครับ
กระทรวง
ฉะนั้นการตั้งผบ.ตร.คนใหม่ที่คสช.ไม่เน้นเรื่องอาวุโสและไม่เน้นว่าจะมีอายุราชการยาวสักเพียงใดแต่คำนึงคือความพิเศษของสถานการณ์ที่คาดว่าช่วงเปลี่ยนผ่านอำนาจใหม่นี้จะเกิดการต่อต้านรัฐของภาคประชาชนและกลุ่มอำนาจเก่าก่อเหตุรุนแรงอีกจึงต้องอาศัยกลไกอำนาจฝ่ายความมั่นคงของตำรวจทหารเข้าจัดการให้สงบเรียบร้อยตามคำสั่งของรัฐบาลคสช.สำหรับตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกคนใหม่ก็อยู่ในอำนาจของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมซึ่งเป็นประธานที่ประชุมคณะกรรมการปรับย้ายนายทหารระดับชั้นนายพลที่กระทรวงกลาโหมโดยพลเอกประวิตรได้ใช้หลักอาวุโสเสนอพลเอกธีรชัยนาควานิชเป็นผู้บัญชาการทหารบกต่อจากพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรส่วนพลเอกปรีชาจันทร์โอชาผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกและน้องชายนายกไปเป็นปลัดกระทรวงกลาโหมพลเอกสมหมายเกาตีระเป็นผบสส.
และพลเรือเอกณรงค์พล ณ บางช้างเป็นผบ.ทร.คนใหม่ท่ามกลางสถานการณ์การเมืองช่วงเปลี่ยนผ่านอำนาจใหม่กับการเมืองที่ออกแบบไว้ในร่างรัฐธรรมนูญใหม่ที่มีบทเฉพาะการให้มีคณะกรรมการยุทธศาสตร์การปฏิรูปและปรองดองแห่งชาติที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานโดยมีผู้นำ3เหล่าทัพและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติร่วมเป็นกรรมการยุทธศาสตร์นี้ด้วยถูกมองว่าเป็นปรากฏการณ์กระชับอำนาจและต่อท่ออำนาจของคสช.ต่อไปประเด็นนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.ได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวในวันเกิดพลเอกประวิตรว่าไม่มีการต่อท่ออำนาจและผลประโยชน์ที่ตนอยู่เพื่อแก้ปัญหาและเตรียมอนาคตทุกวันนี้คนไทยแตกแยกเหมือนลูกโป่งปล่อยลมหมดเลย
มีผู้นำที่ต่อเนื่องอยู่ต่อเนื่อง
แล้วทำไมอ่ะแล้วทำไม
เผื่อท่านจะอยู่ได้ต่อเนื่องแล้วก็ทำได้
คุณจะมาหาเรื่องผมไปเกี่ยวข้องเรื่องอยู่ต่อท่ออำนาจอีกคุณไม่ต้องมาพูด คุณก็พูดอยู่แค่นี้ต่อท่ออำนาจ อะไร ผลประโยชน์ ผมถามว่าพวกผมได้ประโยชน์ตรงไหนเนี่ยฮะ อยู่ทุกวันเนี่ยก็ทำงานเต็มที่แล้วแก้ปัญหาก็แก้บริหารการดีก็ทำเตรียมอนาคตก็เตรียมแต่ไม่มีผมว่าคนไทยแตกแยกอะ แตกแยก มันเหมือนกับลูกโป่งที่ปล่อยลมไปหมดแล้วอะนะ แต่ก่อนก็โอเคสมัยโบราณก็อยู่ในกรอบมานะเสร็จแล้วก็ค่อยปล่อยลมมันก็จะเป็นประชาธิปไตยที่สากลที่ถาวร วันนี้ปล่อยลมออกหมดเลยเพราะนั้นทุกคนไม่รู้ว่ากฎหมายอยู่ตรงไหน เอาความรู้สึกมาทำงานกันเอารู้สึกมาอยู่ด้วยกัน ถ้าอย่างนี้ไม่ได้จะตั้งกี่คณะก็ไม่ได้ วันนี้ผมก็มาหารือกับท่าน ในเรื่องของประธานสภานิติบัญญัติไม่ได้มาหารือเรื่องอยู่ต่อไม่อยู่ต่อหารือเรื่องการปฏิรูปจะทำยังไง
แม้ว่าการแต่งตั้งผบ.ตร.และผบ.ทบ.จะเป็นการกระชับอำนาจของรัฐบาลครับแต่ประชาชนก็พร้อมที่จะให้โอกาสในการทำงานแต่ถ้าทำไม่ได้อย่างที่หวังโอกาสย่อมแปรเปลี่ยนเป็นวิกฤตได้เสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาพิเศษเช่นนี้พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของรายการครับ